สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง kids snook ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่า ทำไมอยู่คนเดียว เพราะวันนี้เราจะมีแขกรับเชิญเซเลอร์มูน
ขอเชิญเซเลอร์มูนค่ะ ตบมือหน่อยตาตบมือต้อนรับเซเลอร์มูน
เยี่ยง
เซเลอร์มูนของเรามาแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มการเล่นเกมเสี่ยงทายของจิ๋ว vs ของจริงกันนะคะ
แล้วอุปกรณ์เล่นยังไง
เดี๋ยวเราขอแนะนำตัวก่อนนะคะนี่ก็คือน้องเซเลอร์มูนของเรานะคะสวัสดีค่ะสีเซเลอร์มูนเป็นแขกรับเชิญของเราในเกมนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จะเป็นคนพากย์ให้
ไม่
ให้หลับตาก่อน ให้สองคนหันหลังสองคนหันหลัง
โอเค
เดี๋ยวแม่จะวาง ของจิ๋วนะคะ พี่ตาลเลือกอันไหน
อันนี้
อันนี้จับไปก่อนนะเดี๋ยวพ่อแ
เฮ้ยพี่ตันได้เหรอ
ม่นับ1 ถึง 3แล้วค่อยเปิดนะ
นี่ไม่ใช่น้ำคืออะไรวะ
1 2 3
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
พี่ตันได้อะไรอะ พี่ตันได้
นี่
หนูไม่ชอบอยู่แล้ว
แซนด์วิช ของจริงหนูได้อะไรอะ
แต่ก็กินได้ว้าว
แซนด์วิช ของจิ๋ว
หนูไม่ชอบหนูไม่ชอบ
พี่ตันนั่งไปก่อนรอบต่อไปรอบต่อไปของเรา
กินแล้วครับกินแล้ว กินแล้วครับกินแล้วกินแล้วครับกินแล้ว
หลับตาหลับตา
กินแล้ว ที่ต้องมาเจอ
ต่อไปตาหนูเราสลับกัน
หนูเอาแซนด์วิชมาเซเลอร์มูนเอาแซนด์วิชมาค่ะเราจะเอาออกก่อน พี่ตันชนะ1แล้วนะคะ
ต่อไปตาหนูเลือกใช่ไหม
หลับค่ะ
ใช่ไหม
ไม่บอกค่ะ เดี๋ยวจะนับนะคะ one
เขียวอะ
two three
หนูบอกแล้วว่า
อะไรนะ
ตอนเซเลอร์มูนปิดอย่างเงี้ยแล้วเซเลอร์มูนทำอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไร
เซเลอร์มูนจะเขย่าทำไมล่ะคะ
เซเลอร์มูนไม่รู้เรื่องเลยครับเซเลอร์มูนแพ้ไปสองตา
ต่อไปตาโอ้โห
รอบที่3รอบที่3 2-0แล้วนะ
เดี๋ยวขอลองชิมไข่ตุ๋นก่อนเลย
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยกินทีหลังค่ะ
โอ้หนูไม่ได้กินเลยอ่ะ
หนูก็เลือกให้ถูกสิคะ
ไม่ถูก
หลับตาค่ะ หันมาค่ะ
อ๋อ
น้ำ
เป็น ตาพี่ตาลเลือก
อันนี้
พี่ตาลเลือก one two three
แต่ที่เหลืออยู่ตรงงานเลย
หนูรู้แล้วเพราะหนูเลือกสีนี้ไปแล้วหนูก็ต้องเลือกสีนี้บ้าง
เหลือค่ะเซเลอร์มูนได้ของจริง
หลังทำไมมันส่องกันขนาดนี้เลยวะ
ตาต่อไปของเรา
เย้
ไป
กลายเป็น2-1 2-1 2-1 ตาเซเลอร์มูนค่ะ เซเลอร์มูนเลือกต่อไปเลยค่ะเลือกให้ถูกนะคะเซเลอร์มูนเซเลอร์มูนสู้สู้เซเลอร์มูนสู้สู้
ยอมไม่ได้เลย
เซเลอร์มูนเลือกไหนคะ
สีนี้เลือกแล้วข้างหน้าสีนี้
สีนี้นะคะพี่ตันเลือกนะ1 2โอ้ คือมันวางไม่ได้ไงก็เลยเอาแต่ช้อนสรุปว่าพี่ตันได้อาหารจริง เซเลอร์มูนได้อาหารจิ๋ว อ้าวหันมาค่ะ
โอ้ย
ครั้งนี้เสร็จแล้วมือขอได้
โอ้ย
เซเลอร์มูนไล่คาถาแล้วใครเลือกคะเนี่ย พี่ตันชี้เฉยๆชี้เฉยๆห้ามจับ 1 2 3
เย้ หนูได้น้ำตลอดเลยอะ
น่าจะเหลือกนะสลับกันเฉยดานี่
อ้าว
หนูได้น้ำสองอันแล้วอะ
หลับตาค่ะเดี๋ยวเราเหลืออีก2อย่างสุดท้าย
โอมเหมือนเดิมโอมโอม
ชี้เฉยๆชี้เฉยๆค่ะ
เอ๊ะมันแต่เราอะ
ชี้เฉยๆชี้ค่ะชี้เฉยๆห้ามจับ
มันต้องกลับมาทางนี้แน่นอน
ชี้เฉยๆค่ะ
มันเห็นว่ะ
เอา3 2 1
เฮ้ยโหหนูได้แต่น้ำอ่ะ
อ้าวเหลือสุดท้ายเป็นซาลาเปาของเรา หลับตากับซาลาเปา
แต่ของกินรัวๆเลย
หันมาค่ะ
หนูไม่ได้
ตาใครคะ พี่ตัน เซเลอร์มูนอันนี้ 1
พี่ตัน
2
โห
ไม่ได้
เฮ้ย ไม่รู้เลยนะเนี่ย
ยังนับไปถึง3เลยหยุดก่อนโอ้
หนูไม่เอา
สรุปว่
ชิมไข่ตุ๋นหน่อย
าใครได้เท่าไหร่
เอได้4นั่นได้3
โอ้ เอได้ไงเซเลอร์มูนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินค่ะเรามาสรุปผลก่อนว่า เซเลอร์มูนข ของเราชนะเป็นผู้ชนะคือ4-3นั่นเอง วันนี้นะคะสำหรับเกมเสี่ยงทายอาหารจิ๋วกับอาหารจริงของเราก็ เสร็จหมดแล้วสนุกสนุกนะคะ
อู้
<laughs> เป็นการเล่นของเด็กๆเซเลอร์มูนอย่าพึ่งเซเลอร์มูน
อร่อย
และวันนี้ก็ถือเป็นการเปิดตัวเซเลอร์มูนของเราด้วยนะคะสำหรับทุกๆคลิปของเราต่อๆไปแล้วก็อาจจะเห็นเซเลอร์มูนเข้ามาร่วมเล่นละครหรือว่าเล่นเกมกับเราด้วยเนาะเซเลอร์มูนปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เซเลอร์มูนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เซเลอร์มูนขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะกินกันเลยใครจับอะไรได้กินเลยค่ะ
ขอกินของพี่ตันนะ
แบ่งกันเลยค่ะ อร่อยไหมคะ เอาไม่มีใครกินของจิ๋วเหรอคะ <laughs>